สวัสดีครับ น้องแมนจาก Joy Decor นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะตกแต่งบ้านเป็นสไตล์มูจิหรือมินิมอลนะครับแต่ยังลังเลอยู่นะครับว่าจะติดม่านเป็นแบบมู่ลี่ดีหรือผ้าโปร่งดีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าม่านแต่ละชนิดเนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้าง สำหรับผ้าโปร่งนะครับตัวเนื้อผ้าของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างโปร่งแสง เมื่อเราติดตั้งไปแล้วนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้อย่างง่าย อย่างที่สองนะครับผ้าโปร่งนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถกรองแสงได้ระดับหนึ่งทำให้ห้องเนี่ยมีความอ่อนโยนมากยิ่งขึ้น และทำให้รู้สึกว่าห้องเนี่ยดูสว่างด้วยนะครับ อย่างที่สามของผ้าโปร่งนะครับ จะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดี ไม่รู้สึกอึดอัด แต่ก็ยังมีความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับสำหรับมู่ลี่นะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยก็จะมีหลากหลายเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวลักษณะของมู่ลี่เนี่ยจะเป็นลักษณะไม้นะครับทำให้มีความทึบมากกว่าม่านโปร่งอยู่แล้วนะครับ จึงทำให้ช่วยกันแสงและกันความร้อนที่จะเข้ามาในบ้านได้เป็นอย่างดีครับ อย่างที่สองนะครับ ตัวมู่ลี่ไม้ของทางเราเนี่ยจะมีลักษณะที่โดดเด่นทั้งสีและลวดลายนะครับทำให้เมื่อเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยจุดนั้นของบ้านเนี่ยจะรู้สึกโดดเด่นและมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่สามนะครับตัวมู่ลี่ไม้เนี่ยสามารถทำความสะอาดได้ง่าย ช่วยลดการสะสมของฝุ่นและแบคทีเรียได้ด้วยครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะติดเป็นผ้าโปร่งหรือมู่ลี่ดีทัก Joy Decor นะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ